สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Soccer Manager 2025 นะผมอยู่ในซีรีส์คุม Manchester United ปีที่ 2 part ที่ 8 กันแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมีเกมหนักพอสมควรเลยสำหรับเกมลีกวันนี้รู้สึกจะเป็นเกมลีกล้วนๆนะครับเพราะยูฟ่าตอนนี้ก็กำลังเตะเพลย์ออฟกันอยู่นะครับผมก็จะเหลือแค่ พรีเมียร์ลีกนะครับผม3นัดตอนนี้เราต้องไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับเราต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ <coughs> ขอไปครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะผมและเราก็ต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกหรือเปล่านะ ที่จะไป ที่จะชนกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนะวันนี้มีแต่ โอ้โหผมพูดเลยว่าวันนี้มีแต่ศึกหนักนะครับผมนะก็ตอนนี้นิโคลัสสเตเลมเบิร์สนะครับผมตอนนี้ก็ สัญญาถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วเรากดเสริมมาแต่ตลาดยังไม่เปิดนะพอตลาดเปิดปุ๊บเขาก็จะมาอยู่ในทีมเราทันทีนะเพราะว่าตอนนี้เดลิสเจ็บนะครับผมนะแล้ว หลังคนอื่นๆก็ฟิตไม่เต็มร้อยนะครับผมก็เลยเซ็นนิโคลัสไว้ก่อนแล้วกันนะครับนิโคลัสสเตเลมเบิร์สนะครับผมนะ ก็ถ้า ผมว่าจบศึกแมนซิตี้ถ้าผมกองหลังผมแย่นะผมจะเสริมอีกหนึ่งคนแต่น่าจะเสริมอยู่แล้วแหละแต่น่าจะเสริมในงบที่แบบว่าน้อยๆนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้เราไอพรีเมียร์ลีกเราค่อนข้างสุดนะตอนนี้เรานำทีมต่างๆที่อยู่ในลีกค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ งานพวกนี้ผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เรานำอยู่5แต้มนะครับตอนนี้นำที่2อย่างตอนนี้มันสเปอร์อยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปลุยเกมกับแมนซิตี้เลยดีกว่านะครับผม นี่คือสภาพทีมที่เราจะพาไปชนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดูครับคือซันโทสไม่ฟิต เบสเวตไม่ค่อยฟิตครับผมแล้วโอ้โหดูดิเกมรุกเราแทบจะไม่ค่อยฟิตเลยนะผมดูดิตัวสำรองอะไรต่างๆนะผมคือแบบโอ้โห ไม่ค่อยฟิตกันเลยนะผมสเตเลมเบิร์กนะครับผมนะผมจะให้ใส่เบอร์18นะเบอร์เก่าของบรูโน่เฟรนเดสเลยนะครับผมนะสำหรับสเตเลมเบิร์กนะครับผมนะ เพราะว่าสเตเลมเบิร์กนะครับผมสามารถขยับมายืนเซนเตอร์ได้หรือขยับไปยืนกลางรับได้นะครับผมดูแมนซิตี้ครับ4 2 3 2 4 1นะครับผมนะโอ้โหสโตนดีอาร์ตโฟเดน โอ้โหทีมค่อนข้างสุดเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ยังคงเป็นแมนซิตี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราไปตะลุยเกมกันเลยแล้วกันที่เอเดียสเตเดียมครับดูว่าเสียงเชียร์จะกระหึ่มแค่ไหนแล้วครับผมเอาละแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้เริ่มขึ้นแล้วเลยครับผม เรือใบสีฟ้ามาถึงก็เปิดโอกาสยิงใส่รูเรือผมตอนนี้นะ ไปลูกเตะมุมแล้วครับผมของยูไนเต็ด ดูว่าจะเล่นลูกสุดไหนเปิดบอมเข้ามาแล้วได้โค้ง สกัดเบิ้ลเส้นนะแม่เอาหาเล่นกับได้แข่งวิ่งฮะ ครับยูไนเต็ดยังได้บุกอยู่ครับลิชี่เปิดบอมเข้าไปเสาไกลมีมารอแล้ว จนเสาอะมาคัสแรชฟอร์ด แม่ตอนนี้โอกาสสร้างสรรค์ดูดีกว่าเลยครับยูไนเต็ดแต่ตัวประมาทแมนซิตี้ไม่ได้แล้วผมมาแล้วผม ถึงฮาแลนด์กระชากโรไม่มีใครเติมเลยฮาแลนด์โอ้โหยังกินเอาทาเบนเดียไม่ได้แล้วผม แม่เบนเดียไม่ยอมมาลูกนี้ ได้ซัดแล้วครับผมสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับช็อตแรก <coughs> ตอนนี้เกม 25 นาทีครึ่งชั่วโมงผ่านนะครับตอนนี้ก็แมนซิตี้โอกาสดูดีกว่าก็ นั่นแหละนะผมนะทีมกองบอลก็มีโอกาสยิงสร้างสรรค์เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ตอนนี้ทีมเรากลับไปพลิกนำแล้วสำหรับโอกาสการยิงนะ แต่แมนซิตี้คมกว่านะผมและเป็นลูกเตะมุมแล้วครับผมดูว่าจะเล่นลูกสุดอย่างไร ไปปาดหยอดเข้าไปแล้วได้โคลิงเบนเดียเอาแล้วโอ้โหไปเล่นกันหน้าเส้นและเจอยิงเลยโดยแคปเปอร์ โอ้โหรั้วเปิดเข้ามาและสะบัดลูกนี้เซฟได้แล้วแต่มีซ้ำสองแล้วผมสำหรับเคเปอร์ แม่นักเตะใหม่ของแมนซิตี้แล้วยิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำไปแล้ว1-0และเจอเตะมุมซ้ำสองครับ รั้วเปิดหยอดเข้าไปแล้วตรงนี้มีเดลิสครับเกือบไปครับผม หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ตามหลังทีมเหย้าเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้อยู่1ลูกนะตอนนี้ด้วยสภาพทีมไม่ค่อยฟิตนะครับผมนะทีมเราค่อนข้างพิการเลยก็พูดได้นะเดี๋ยวส่งอาร์ดากูเลลงมาแทนคอบบี้เมนูนะส่งเดียโอที่ไม่ค่อยฟิตลงมา แล้วก็ เซิร์กเซนะผมตอนนี้ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอย่าง ไอแวนโฟกัสันไม่ค่อยฟิตนะก็เลยยิงไม่ได้ในเกมนี้นะผมนะมาอัพยูไนเต็ดขึ้นเกมบ้างครับมาคัสแรดฟอร์ดเดอะเมาเดอะมุ่งไปแล้วเดอะเมาเดอะมุ่งเดอะเมาเดอะมุ่งเจอ2แล้วถ่ายมาที่ลูกโช โชยังไงครับโชไปได้ด้วยครับโชยังไม่มีใครมาชะลอและเปิดหยอกเข้าไปแล้วได้สะบัดลูกนี้เอาแล้วครับผมตีเสมอได้จากเดียโอครับผม เอาเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เกมแล้วผมดูว่าเปิดเข้าไปแล้วเดียโอโถมมาคนเดียว เรียบร้อยครับ1-1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น1-1แล้วเลยครับเอาละ ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เกมแบบนี้ครับเกมจะออกไปทิศทางไหนก็ยังไม่ทราบได้ครับตอนนี้เอามาแล้วมาคัสแรดฟอร์ดครับได้มุ่งอีกแล้วแรดฟอร์ด ไปแล้วตัดมาโอ้โหช่วงนี้สวยมากเซิร์เซหลุดมาแล้วเซิร์เซตั้งไกลมีข้อและซัดเอง ลูกโด่งเกินไป โอ้โห เซิร์เซหน่อยเฮ้ยเซิร์เซ ลงมาแทนอีแวนโฟกัสันในวันนี้นะเพราะว่าโฟกัสันไม่ค่อยฟิตนะผมกรำศึกมาหลายนัดเกินไปนะผมนะก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะผมนะ รับยูไนเต็ดมาอีกครั้งครับตรงนี้ริชี่ถ่ายไปที่เดียวแมนซิตี้ดักได้ครับ ล้อสั้นๆตรงนี้ครับผมที่อาเก้เอาแล้วเจอเซิร์กเซแล้วครับผม <laughs> จนเสา โอ้เซิร์กเซฉกฉวยความผิดพลาดกับแมนซิตี้ไม่ได้แล้วผมแหมยังครับยัง1-1ในแมนซิตี้มาแล้วโดยมาเดืออูไออาคันจีแอนจีและยิงลูกนี้ มาอินเดียเอ๊ะผวาเลยตรงนี้โอ้โห เอาละเวลากำลังจะหมดครับแต่ซันโตสยังไม่ยอมว่าซันโตสคืนหลังกลับมาเซตกันมาที่เบสเวดเบสเวดเป็นแกนมาที่สเตลเบิร์ตสเตลเบิร์ตมาที่มาคัสแรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดไปที่บูโน่เฟรนเดสอ้าวบูโน่ไม่มีใครเข้าแบบนี้บูโน่เฟรนเดสซัดเองโอ้โห แซงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมโอ้โหโดยบูโน่เฟรนเดสโอ้ จากโดนนำก่อนหนึ่งลูกครับเลดแมนเชสเตอร์เด็ดแซง2ลูกรวดแล้วครับผมโอ้โหดูครับบูโน่ไม่มีใครเข้าประกบครับตรงนี้ดูมันจะไปทางเลเซิร์กเซมากกว่าครับผมโอ้โหหรือมาคัสแรฟฟอร์ดที่สอดมาและบูโน่ซัดเปรี้ยงเดียวหายเลยแล้วโอ้โหพลิกกลับมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้2-1แล้วครับผม <laughs> และเก็บ3แต้มออกจากเอเดสสเตเดียมได้สำเร็จแล้วครับผม โอ้โหเป็นเกมที่ตึงพอสมควรนะแต่ว่านั่นแหละครับประสิทธิภาพความคมชัดนะครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชัดกว่าครับ Man of the Match วันนี้เป็นบรูโน่เฟรนันเดสแหละครับผม เรามีอีกหนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันต่อเลยเจอกับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเราต้องไปเสริมแดนหลังกันหน่อยละกันเพื่อความแข็งแกร่งของแมนเชสเตอร์เรานะผมเพราะว่า อย่างที่เห็นนะเมื่อกี้เบสเบดก็ไม่ฟิตนะเลเซนโดมาติเนสก็ไม่ฟิตนะครับผมและแซมเบิร์ดเราก็นั่นแหละไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไง ไม่สามารถที่จะ ยืนระยะได้นะครับเพราะเขาเป็นนักเตะใหม่นะครับผมนะ ก็ คอบี้เมนูว่าผมไม่ค่อยพอใจนะผมนะเขาเป็นแค่ผู้เล่นเป้าหมายน่าสนใจแต่เราใช้โอ้โห อย่างกับแบบอย่างกับตัวจริงนะครับผมนะคือมันต้องการสุดจริงๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้ ตรงที่เขาบี้เมนูเล่นอ่ะมันลงตัวมากเลยสามประสานริชชี่คอบบี้เมนูและบูโน่ค่อนข้างลงตัวนะผมเดี๋ยวเราไปลุยตลาดกันหน่อยละกันนะครับผมนะ มาครับเรามาลุยตลาดกันเลยดีกว่านะครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์นะผมก็มีในใจไว้บ้างๆเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูรายอื่นหน่อยละกันนะครับผมงบเราให้ได้แค่น้อยๆนะครับผมนะ ประมาณ 15-30 ล้านให้ได้ไม่เกิน30 ล้านในทุกๆดีลนะครับผมนะเพราะว่า เรามีงบจำกัดในตลาดหน้าหนาวนี้นะแต่ต้องรอดูว่าเราจะขายอาดากูเลหรือไม่นะตอนนี้ผมสองจิตสองใจอยู่ว่าผมจะขายอาดากูเลหรือไม่นะครับผมที่ผมดึงมาจาก เรอัลมาดริดนะครับผมที่เขาไม่พอใจเรอัลมาดริดที่ให้เขาเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะก็เบียดยากสำหรับเรอัลมาดริดนะแล้วก็มาอยู่กับเราเขาก็ต้องการลงแบบโอ้โหเขาได้ไหมลงแบบ 100% นะครับผมเราก็ไม่สามารถให้ตรงนั้นได้นะผมเพราะว่าทาง อาการบาดเจ็บของเขาอีกนะฟิตไม่พอของเขาอีกเขาไม่รู้ซ้อมยังไงนะอาดากูเลหรือว่าเป็นดาวรุ่งอยู่นะก็เลย ซ้อมไม่พออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมนะอาจจะซ้อมไม่พอนะครับผมนะหรือปรับตัวทีมยังไม่ได้แต่เขาก็อยู่มาหนึ่งฤดูกาลครึ่งเลยเนาะมันก็แบบมันก็ ควรจะปรับตัวได้แล้วนะครับผมนะ แต่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวได้นะผมก็เลยเขาจงใจว่าจะขายออกจากทีมเลยหรือเปล่านะเพราะว่าผมมีคอบบี้เมนูมีมาเนรุโอกาเต้มีเซเลมเบิร์ตนะที่สามารถไปเล่นตำแหน่งของเขาได้นะครับผมนะแต่บูโน่ก็จะทำงานหนักหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรผมมีเซิร์กเซมาคอยสับเปลี่ยนนะครับผมนะไม่เป็นไรผมวางแผนไว้ โอเคแล้วนะผมนะเดี๋ยวเพิ่มอายุกันหน่อยละกันนะครับผมนะอายุน้อยๆไม่มีใครเข้าตาเข้าฟอร์มเลยครับ เอริกาเซียโอ้โหคนนี้ก็ใช้ได้นะผมนะแต่ แอบเต่าไปนิดนึงนะครับผมนะแอบเต่าไปนิดนึงนะแต่สูงดีนะผมแต่แอบเต่าไปนิดนึงผมอยากได้มีความเร็วด้วยความสูงด้วยนะครับผมนะ ทั้งสูงทั้งเร็วว่าแหละเราจะได้ทั้งสองอย่างนะเอริกาเซียนะ บาซ่าน่าจะไม่ปล่อยและความเร็วค่อนข้างช้าด้วยและก็เตี้ยด้วยนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมต้องเป็นสูงสูงสูงความมีความสูงแล้วต้องมีความเร็วด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราล้อเป้าหมายไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะผมตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ นี่ก็น่าสนใจนะครับผมนะแต่ช้าไปนิดนึงครับอืดๆไปนิดนึงนะ อืดไปนิดนึงขนาดเล่น RB นะผมนะยังแบบอืดอืดนะครับผมนะ ยาคุบคีบีอเขาไม่ย้ายอยู่แล้วนะผมนะแต่ไม่เป็นอาจจะเป็นไปได้แต่ชีวิตจริงอะไม่น่าย้ายแต่ว่าถ้าใน SM อะโอกาสย้ายมีสูงนะเพราะอาร์เซนอลตอนนี้ยังไม่ติด top 4เลยนะผมนะโอกาสย้ายมีสูงเลยสำหรับ ยาคุบคีบีอนะผมนะเพราะว่าอาร์เซนอลก็ ชนะเราได้นะและเป็นเกมลีกเกมเดียวนะที่เราแพ้นะครับผมนะแต่เราก็ไปยิงที่เอติฮัดได้นะคนนี้น่าสนใจว่ะ เฮ้ยชื่อบาเด้นะครับผมนะจากเซบีย่าน่าสนใจสูงก็สูงความเร็วก็มีนะครับผมนะขอยื่นหน่อยละกันนะครับผมแล้วโอ้ค่อนข้างถูกด้วยนะค่าตัวเริ่มต้นแค่ 16.5 ล้านปอนด์นะผมนะเดี๋ยวเรายื่นไป17แล้วกัน19ไป มีใครสู้ไหมโอ้มีจิโรน่าอยากได้ว่ะจิโรน่าสู้นะครับผมนะ แต่ดีลนี้เราให้ได้ไม่เกิน30นะก็ยื่น28ไปละกันนะหมาหยกไก่นะเล่นได้ด้วยครับโอ้โหเซบีย่ายอมปล่อย บาร์ดี้ออกมาครับผมแม่ ที่จริงผมเล็งคนนี้มาตั้งนานเลยก่อน นิโคลัสสเตลัมเบิร์กอีกนะครับผมนะเพราะว่าผมไปเห็นเขาเล่นกับ เห็นเขาเล่นกับเซบีย่านะครับผม ในซีรีส์นะ นาสันตินะครับผมนะที่นาสันติคุมฟีฟ่านะครับผมนะคุมเซบีย่านะผมก็เลยชอบนะผมนะหัวใจเป็นกลุ่มที่เล่นตัวจริงนะครับผมนะ ก็แต่ค่าเหนื่อยค่อนข้าง มันก็ไม่เชิงถูกหรือก็ไม่เชิงแพงนะครับผมนะก็โอเคนะอยู่ในระดับที่รับได้นะผมนะ โอเคครับผมตอนนี้สำหรับบาร์ดี้ก็ได้เข้าสู่แมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับผมนะถูกส่งไปตัวสำรองหรือเปล่านะครับ โอเคขออนุญาตย้ายไปเป็นตัวจริงเลยแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าเดลิสเราก็ยังไม่หายนะตอนนี้นะและลิซาโดมาติเนสก็ไม่ค่อยฟิตนะไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปลุยเกมของเชลซีกันเลยแล้วกันนะครับผม และก็จริงๆด้วยนะครับผมเราเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดนะต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะเพราะว่าเราไปเสมอที่แซมฟอร์ดบริดจ์มา 1-1 นะครับผมนะ เราก็จะไปลุยเกมกับเชลซีกันเลยนะครับตอนนี้งบเราเหลือแค่ 24 ล้านนะครับถ้ามีการยื่นดีลเข้ามาสักหนึ่งดีลแล้วปล่อยได้ผมปล่อยนะโอ้โหบาเด้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้ บาเด้ซื้อมาถึงเจ็บเลยท่านผู้ชมโอ้โหโชคจะร้ายอะไรขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะกลับมาได้เลยสำหรับเดลิสนะผมนะ โอเค ขอจัดทัพนิดนึงครับในการ ตอนนักการมาเยือนของเชลซีนะว่าเชลซีก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับผมเพราะว่าเคยคว้าแชมป์กับเราตอนต้นฤดูกาลด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ฟอร์มแผ่วไปแล้วนะโอกาสชนะก็มีโอกาสแพ้ก็มีนะครับผมนะอะไรเกิดขึ้นได้นะผมบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะว่าอะไรเกิดขึ้นได้นะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปเยือนเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์กันเลยนะครับผมนะ เอ้ยเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วตอนนักการมาเยือนของเชลซีกันเลยนะครับผมเชลซีมาแบบ 4-2-1-3 ครับบีโคพับวิมีแจ็คกิลิสตัว เฮดเคไปดึงเดอะเมามานะครับผมนะที่เหลือก็ยังคงเป็นเดิมๆนะครับผมนะมีแค่เดอะเมานะ เดอะเมาเหมือนกันเลยกับบาคาร์ดฟอร์นะไอ้นู้นเป็นเดอะเมาเดอะมุ่งครับอันนี้เป็นเดอะเมาล้วนๆนะครับผมเดอะเมาเพย์บอยนะครับผมนะ เอาล่ะเกมแรกครับเชลซีเป็นผู้แข่งรุ้เล่นก่อนโบกจากซ้ายมาขวาเลยครับผมดูว่า 90 นาทีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วผม แล้วเชลซีมาถึงได้บุกก่อนไกเซเดอร์ แจ็คกิลิสคูคูเลีย เปิดบอมเข้ามาเลยแจ็คสัน แม่เกือบไปครับดีมีแซนระเบิดเคียวออกมาครับ แม่และตัดบอลไปได้ครับบัสโตนี่ก็อยู่กับเชลซีมา2ฤดูกาลแล้วตั้งแต่ผมเข้ามาฤดูกาลแรกเลยนะ ไปดึงมาจาก <coughs> อินเตอร์นะครับผมนะ รับยูไนเต็ดขึ้นเกมมาบ้างครับเซโตส บอลมาถึงเอแวนโฟกุสันทางออกมาเล่นริมเส้นครับโฟกุสันเปิดหยอดเข้าไปด้านในเป็นมาครับรัดฟอน <laughs> จนเสาครับ เดิมมุ่งครับผม14 นาทีผ่านนะตอนนี้ยูไนเต็ดยังเสมอกับเชลซีอยู่ 0-0 นะครับ โอกาสก็ 2-3 ทีกันไปครับผมแลกกันไปคนละหมัด2หมัดนะผมนะหรือว่าเกมจะออกหน้าไหนแล้วว่าได้เกิดขึ้นได้แล้วบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในแล้วผม เอาละจากนี้ได้กูเลย มาถึงเฟอร์กูสันเจอสกัดล้มแต่ยังมีมารับช่วงต่อครับมาถึงซันโตสด้านหน้ามีขอรอแล้วแล้วก็เปลี่ยนเกมขึ้นมาแดฟฟอร์ดหม่งชงเข้าไปด้านในและออกสกัดไม่ดีเอาเลยซัดเลยโอ้โห เกปารูเกตาออกมาไม่ดีแล้วผมและดู สกัดไม่ดีเลยนะครับผมและโอ้โหไปติดหน้าของไอเวนโฟกุสันแล้วก็ซัดโอ้โหเสือมุมไปดันเสือมุมไปดันบนไปเลยครับ เอาแล้วแดฟฟอร์ดมาแล้วแดฟฟอร์ดอะไรมาเฟอร์กูสัน ไม่เข้ากรอบครับ เอาละยูไนเต็ดออกนำ1ลูกครับโดยแวนเฟอร์กูสันครับดาวซันโวพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะผมนะเอาเลยหลุดมาคนเดียวเฟอร์กูสันถ่ายออกมาทางกลับซ้ายที่ไมเคิลแรดฟอร์ด จังหวะนี้ล็อกเลี้ยงล็อกเล็กเหมือนเน็กตาโซกระตุกนิดนึงครับและแรดฟอร์ดแล้วออกมาโรคนอื่นลงมาเติมก่อนและเปิดเข้าไปด้านในที่เฟอร์นันเดสแล้วก็โฮเลสโอ้โหระยะจ่อๆไอแวนเฟอร์กูสัน ดูคาร์ดการออกมาของเฟอร์นันเดสครับรบเกี่ยวหนึ่งจังหวะแล้วก็เปิดเข้าไปให้แวนเฟอร์กูสันครับดูดอยู่แล้วก็ยิงโอ้โหเก็บงาน นิ่มๆครับ 2-0 แล้วเอายูไนเต็ดทิ้งห่างแล้วผม เชลซีลูกเตะมุม เปิดมาโดยแจ็คกี้และดูดอยู่และยิงโอ้โหไล่มาเหมือนกันโดยเจ้าฟิลิปอะเกมยังไม่จบแล้วครับผมดูครับเป็นลูกสู่ครับนักกิริตเปิดมาเด็ดๆครับและดูดอยู่หนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดระยะมันโจเหลือเกินครับเอาใจแมนเดียช่วยไม่ไหวแล้วล่ะครับผม กำลังจะจบ45นาทีแรกก็เข้าสู่ช่วงทดแล้วผมตอนนี้ แล้วก็ จบเลยล่ะครับผมหมดเวลาแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับยูไนเต็ดนำเชลซีอยู่2-1นะครับผมนะ ก็ ช่วงหลังก็เซเลมเบิร์ตถือว่าซื้อมาทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะผมนะ ถือว่าซื้อมาแล้วได้ใช้นะผมนะ แต่บาเด้นี่ก็โอ้โหพักอีกเละ4 สัปดาห์ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วครับเชลซี เปิดมาแจ็คกิริตเหมือนเดิมแล้วจะเหมือนเดิมหรือไม่ <laughs> ไบเดียเซฟ โอ้โห เกือบไปครับผมได้โขกเน้นๆครับตรงนี้ของนิโคลัสแจ็คสันนะ โอ้เกือบไปครับ อ๋อแล้ว60 นาทีผ่านดูว่าเกมจะออกไปหน้าไหนครับตอนนี้ยังไม่ออกไปหน้าไหนเลยครับตอนนี้ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับตอนนี้เอาแมนยูไนเต็ดได้เตะมุมบ้าง แล้วเปิดเจาะเข้ามาด้านในแล้วได้โค้งโอ้โหเอเวนเฟอร์กูสันแฮตทริกเลยแล้วผมโอ้โหดูว่าเปิดเข้ามาแล้วเฟอร์กูสันวิ่งมาเกือบจะตัวเปล่าเลยผมไม่มีใครสนใจเฟอร์กูสันเลยครับและเป็นแฮตทริกของไอเวนเฟอร์กูสันแล้วผมนะ ส่งเซิร์กเซลงมาขัดเกลาฝีเท้าหน่อยนะผมนะแล้วก็พักบรูโน่ไปเลยครับส่งเป็นเจมส์ซาร์เกิลลงมาแล้วก็ อีธานเวสลีย์นะครับผมนะหนึ่งในดาวรุ่งที่ผมให้ลง สนามเยอะนะในฤดูกาลนี้นะผมว่าผมไม่ค่อยดาวรุ่งคนไหนลงนะ คอบบี้คอเยอร์ก็ได้ลงนะในประเทศเฉพาะในบอลถ้วยนะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูในบอลถ้วยนะผมในแบบ ลีกคัพอะไรพวกนี้นะผมก็มันบอลถ้วยมันเล็กนะผมนะ เอาแล้วจอนี้วาร์ปไปนิดนึงครับเอาแล้ววาร์ปอีกแล้วครับผมแล้วอามาเดโรเปิดจอเข้าไปแล้วฮ่าๆแล้วโผล่มาอีกทีเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสที่ยังไม่โดนเปลี่ยนตัวออกครับ โผล่เข้าไปเลยลูกนี้เป็นการวาร์ปวิญญาณครับผมโอ้แล้วเปิดจอเข้าไปด้วยแล้วโอ้โห คลาสโอ้โหคลาสโคตรครับตรงนี้บรูโน่เฟร์นันเดสครับยิงหักไปเสาไกลครับ โอเคตอนนี้เราได้เปลี่ยนตัวลงมาแล้วนะเพราะเมื่อกี้ play มันยังไม่จบนะผมกดหยุดเกมไปก่อนนะคือให้ออกมาเป็นตัวเฉยๆนะผมนะ play มันยังไม่จบก็เลยไม่สามารถส่งใครลงมาได้นะเป็นบรูโน่ครับยิงทิ้งห่างให้ยูไนเต็ดเป็น4-1ครับจะปิดเกมนี้แบบนี้เลยหรือไม่ครับน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมนะ แล้วก็ จบเกมเลยหรือเปล่านะครับทุ่มโดยซันโตสครับ ทุ่มมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปโอ้โหเอาเป็นว่าแมนเชสเตอร์เต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับถล่มเชลซีไป4-1แล้วครับผมก็ยึดจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นครับตอนนี้ไปเราดูกันว่า ลิเวอร์พูลชนะหรือไม่นะเพราะลิเวอร์พูลตอนนี้ไล่มาแล้วนะเหลือแค่6 แต้มเท่านั้นนะ6 แต้ม7 แต้มไม่แหละนะครับผมนะต้องไปดูกันว่า จะชนะหรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลนะผมนะและเราก็ต้องไปเยือนแอนฟิลด์ด้วยนะเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไป ถล่มด้วยนะครับผมนะเราต้องไปถล่มแอนฟิลด์ให้ได้เลยนะผมไม่ถล่มก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับผมนะ อ้าวมันไม่บอกว่าลิเวอร์พูลชนะไหมวะ เดี๋ยวเราดูตารางคะแนนนะ โอเคนะครับผมลิเวอร์พูลชนะนะครับผมนะนะครับ เอาละครับเราไปลุยเกมสุดท้ายของวันนี้กันเลยแล้วก็คือการไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วผมนะ ตอนนี้อาร์ดากูเลนะต้องตัดสินใจแยกทางกันแล้วนะปล่อยให้อินเตอร์มิลานไป ละกันนะครับผมได้ราคา27 ล้านนะเพื่อ เป็นข้อยุติทั้งสองฝ่ายด้วยแหละนะผมนะเพราะว่าผมก็ต้องการเงินนะผมแล้วเขาก็ต้องการตำแหน่งตัวจริงนะผมนะผมให้เขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่ค่อยฟิตนะเพราะเขาลงนะแต่เขาก็เล่นได้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผมนะ โอเคนะผมเราก็ปล่อยไปให้อินเตอร์มิลานนะในราคา27นะก็ขาดทุนนะผมเพราะผมซื้อเข้ามาในราคา40นะผมนะก็ขาดทุนไม่เยอะนะผมเราก็มีกำไรอยู่แล้วนะผมนะจากการซื้อริชชี่มาริชชี่ตอนนี้ก็ค่าตัวมีคนมาถามซื้อโอ้โห40-50 ล้านแล้วนะตอนนี้อ่ะคือเท่าๆกับบูโน่เลยนะเพราะว่าริชชี่อายุการใช้งานเยอะนะครับผมนะ ริชชี่อายุการใช้งานเยอะกว่าแรดฟอร์ดกว่าบูโน่นะผมบูโน่มีคนมาขอซื้อ 50-60 ล้านนะแต่ริชชี่ 40-50 นะแต่อายุการใช้งานยังกว้างกว่านะครับผมนะก็สามารถที่จะเก็งกำไรไปได้มากกว่านี้เลยนะครับผมนะแต่ริชชี่กำศึกหนักจริงช่วงนี้นะ ตอนนี้มาทาเดลิกกลับมาได้แล้วแต่บาเด้เรายังไม่กลับมาได้เลยนะครับผมนะก็เหลืออีก5 สัปดาห์นะครับเหลืออีก5 วันนะก็คือนัดหน้าน่าจะได้เห็นฟอร์มบาเด้กันแล้วแหละนะผมนะ ไปครับเรามีเกมกับแอนฟิลด์ครับวันนี้ ขอญาตหน่อยละกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอไป 3-3 นะใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้เลยนะผมประมาณ part ที่ 3 ที่ 4 นะผมนะที่เราไปถล่มหรือว่าไม่ใช่ถล่มนะเสมอกันไป 3-3 แบบสุดมันนะผมเป็นเดือนที่โคตรมันเลยนะผมนะแต่ว่าไปดูได้นะ part ที่ 3 part ที่ 4 นะผมนะ ก็ลิเวอร์พูลมาเซตเดิมครับมีเทนต์อาร์โนครับเควินเดอร์บรอยแฮร์รี่เคนครับโมซาร่าแม็กอลิสเตอร์ซบอสลาเอนโซเฟอร์นันเดสครับผมเวอร์จิลฟันได้ โอ้โหทีมค่อนข้างครบนะผมนะแต่เขาก็กำลังคั่วแชมป์กับเราอยู่ห่างกับเราแค่5-6 แต้มนะผมเขาก็ต้องการ3 แต้มในเกมนี้นะแต่ว่าจะได้หรือเปล่านะก็อีกเรื่องนะครับผมเพราะยูไนเต็ดผมก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้บ่านะครับผมนะฤดูกาลที่2แบบโคตรจ่ายฟอร์มนะผมนะ เอาเลยครับผมเกมเริ่มครับมาถึงลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุม เปิดโดยเอนโซหรือเปล่าครับ เควินเดอร์บอยและตีลังกาแล้วนี่ กะจะ replay แมตช์นู้เหรอกะจะ replay แมตช์แรกที่เจอกันนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะแฮร์รี่เคนจักรยานอากาศนะใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้เลยนะครับผมนะขายของจริงชิบหายผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้กันนะครับผมนะ <laughs> เปิดผมได้คลิปเดอะบอยครับเดอะบอยเปิดเจอเข้าไปและโค้งลูกนี้ <laughs> ไบอินเดียเซฟ โอ้ยังได้อยู่ครับยูไนเต็ดยังไม่เสียประตูลิเวอร์พูลตอนนี้มากดเรายับครับ แอนฟิลด์ด้วยแหละนะครับผมนะกดยับเลยนะผมนะ ขออนุญาตแก้เกมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะโดยการเปลี่ยนแผนนิดนึงนิดนึงครับนิดเล็กน้อยนะผมนะ โอเคต้องแก้เกมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะแต่จะเล่นแบบนี้ไปมันก็ไม่ได้นะผมนะ เอาอะไรดิชี่โดนใบแดงอีกไอ้โดนใบเหลือง โอกาสโดนแดงมีสูงนะผมว่าถ้าเกมนำหรือว่าอะไรสักอย่างเราต้องเปลี่ยนดิชี่ออกแล้วนะผมนะ เอาละยูไนเต็ดสวนขึ้นมาบ้างโดยมาคัสแรชฟอร์ดเจอหนึ่งด่านผ่านเทนาโนได้และเจอฟันได้เข้ามาล้วงแต่ยังผ่านได้แต่ต้องออกไปก่อนที่ลูกชอมีเวลาเปิดเยอะเข้าไปแล้วเอเวนเฟอร์กูสันโอ้โห แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำจากเอเวนเฟอร์กูสันเอาแล้วครับผมบุกมาเปรี้ยงเดียวเลยหายไปเลยครับผม ดูว่าเอเวนเฟอร์กูสันโคลูกนี้ครับโอ้โหเอเดสันไม่ได้ขยับครับผมอาริซอนครับเอาละดาวซันโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็กำลังคั่วกันกำลังคั่วสนุกเลยครับกับแฮร์รี่เคนนะครับผมแฮร์รี่เคนก็อยู่ลิเวอร์พูลนะผมนะ ก็คั่วกันค่อนข้างสนุกเลยตอนนี้สนุกมากนะผมเคนก็ซัดมาแล้ว30กว่าประตูครับแล้วก็เอเวนกูสันซัด40นะผมนะ ก็คั่วกันตอนนี้กำลังสนุกเลยห่างกันแค่7-8 ลูกนะผมนะแฮร์รี่เคนก็อาจจะระเบิดฟอร์มตอนไหนก็ได้นะเอเวนกูสันก็ต้องยิงทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะผมนะตอนนี้กำลัง คั่วกันสนุกเลยนะสำหรับดาวซันโวพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะ เอาละครับ1 ชั่วโมงผ่านครับตอนนี้ยูไนเต็ดยังนำอยู่1 ลูกครับดูว่าเกมจะออกไปหน้าไหนแล้วครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ครึ่งหลังดูเหมือนจะแผ่วไปนิดนึงนะครับผมนะ โอกาสยิงไม่ได้เยอะเหมือนกับครึ่งแรกนะครับครึ่งอ้าวเลเวอร์คูเซ่นโดนใบแดงแล้วผมเอาละครับได้เรื่องทันลุงแล้วผมก็ต้องกันแล้วนะผมดิชี่ต้องไปพักแล้วนะผมนะเพราะเกมตอนนี้รูปเกมกำลังนำอยู่นะผมนะเพราะว่า ร็อบโบไปโดนใบแดงนะผมนะ เดี๋ยวก็โอกาเต้มาแทนริชี่ริชี่โดนใบเหลืองไปนะโอกาสโดนแบนมีสูงนะผมนะ จบเถอะจบเถอะนะจบเถอะจบจบจบเถอะจบ และหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับผมโอ้โหเอาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้1-0แล้วโดยเอเวนเฟอร์กูสันโอ้เป็นไงบ้างครับแบบ part นี้เป็น part ที่โหดหินที่สุดแล้วนะผมมีทั้งแมนซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลแล้วเราก็ชนะได้รวดเลยนะครับผมนะไหนใครอยากเห็นฟอร์มบาร์ดี้บ้างก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับผมก็ช่วยกันด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยและกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดซีรีส์คุมแมนเชสเตอร์นะหรือว่าคุมทีมอื่นในอนาคตนะผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับอย่าลืมด้วยนะคอมเมนต์ด้วยอยากให้ผมไปคุมทีมอะไรนะผมนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ